เดี๋ยววันนี้ค่ะโมสจะมาเล่าประสบการณ์ของโมสเองที่โมสเป็น เอส เอ นะคะ ตอนนั้นเนี่ยโมสทำงานอยู่ในช็อปแล้วก็มีโจรเข้ามาขโมยกระเป๋าทุกคนกระเป๋าใบละเป็นแสนอะแล้วเขาขโมยไปได้แล้วแล้วตอนนั้นคือโมสอยู่ใน area ตรงนั้นอะบอกได้เลยว่าสะเทือนใจมากๆแล้วจำไปจนวันตายเดี๋ยวโมสจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะที่ช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวโมสจะมาแชร์ประสบการณ์อย่างที่บอกไปจริงๆ ช่วงหลังๆมาเนี้ยไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยลงคลิปน้อยมากเนี่ยเรารู้สึกว่าเอออยากจะเอาประสบการณ์เหมือนที่ตอนเราทำช่องใหม่ๆเงี้ยที่เราแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยมาแชร์ให้ทุกคนมาเล่าให้ฟังบ้างนะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่านานแล้วเนาะวันนี้ก็เลยเอาประสบการณ์ส่วนหนึ่งนะคะในช่วงที่เคยเป็น
Okay.
เอส เอ นะคะตอนนั้นแล้วบอกได้เลยว่าเป็นประสบการณ์ที่จำจนวันตายแล้วเกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วจะไม่ให้มันเกิดอีกต่อไปบอกกับตัวเองเลยว่าหลังจากนี้ไปเรื่องนี้จะไม่เกิดกับฉันเด็ดขาดนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงจริงๆช่วงนี้คลิปอาจจะน้อยลงนะทุกคนต้องขออภัยมากจริงๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ plan สอน เอส เอ นะแบบแน่นเอียดนะคะแบบแทบจะทุกวันเลยทุกคนทั้งแบบ train การเตรียมเป็น เอส เอ นะคะแล้วแล้วก็มีคนที่แบบสมัครผ่านแล้วอย่างเงี้ยก็กังวลในเรื่องของการผ่านโปรอีกว่าจะผ่านโปรไหมอ่ะก็มีการ train การผ่านโปรอีกนะคะแล้วก็มี เอส เอ ที่เป็น เอส เอ อยู่แล้วนะแล้วก็อยากจะขึ้นไปเป็น top sales ก็มีการ train เอส เอ ที่อยากจะเป็น top sales อีกก็เลยทำให้ตารางสอนของโมสเนี่ยมันแน่นเอียดมากทุกคนดูตารางดิ เออก็เลยทำให้เวลาทำคลิปอาจจะน้อยลงนะคะแต่ว่าจะพยายามทำคลิปมาอัพให้ทุกคนดูทุกสัปดาห์แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับ เอฟ ซี นะคะทั้งแบบคนที่ถามเข้ามาว่าเออทุกอย่างโอเคไหมอะไรเงี้ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยบางคนคอมเมนต์บางคนทักมาหลังไมค์อะไรเงี้ยขอบคุณที่ยังแบบคิดถึงกันแล้วก็รอดูคลิปนะคะโมสก็จะทำคลิปมาเสริมให้กับทุกคนทุกสัปดาห์นะคะตอนนี้ comeback แล้วจะพยายามจัดตารางตัวเองให้มันมีเวลาสำหรับ YouTube แล้วก็ Facebook มากยิ่งขึ้นมาเข้าเรื่องดีกว่าตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโมสเป็น เอส เอ ที่เพิ่งเข้าไปใหม่นะคะแล้วก็เหมือนโดนลองของอะ่ะโดยที่พื้นที่ที่โมสดูแลตอนนั้นนะคะมันก็จะเป็นช็อปแบรนด์เนมใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็มันเป็นสาขาที่มันไม่ใช่ flagship อะมันก็เลยทำให้มันเหมือนเป็นอยู่ในห้างอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มียามของตัวเองนะคะในที่เมืองนอกเนี่ยต่างประเทศเนี่ยถ้ามันเป็น flagship เนี่ยก็จะมี security อะที่เขาคอยดูหน้าประตูหรือว่าคอยดูในร้านในช็อปอะไรเงี้ยก็อาจจะมี security สองคนสามคนแล้วแต่ว่าช็อปใหญ่ช็อปเล็กใช่ไหมแต่ทีเนี้ยพอมันอยู่ในห้างปุ๊บมันเหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของห้างอ่ะแล้วก็ security ก็เลยจะเป็น security ของห้างเท่านั้นแล้วยิ่งช็อปที่อยู่เนี่ยมันไม่ได้มีประตูเข้าออกเหมือนเป็น flagship ด้วยก็คือเปิดโล่งทั้งหมดสี่ด้านเลยนะคะทำให้คนเดินเข้าทางนี้ได้แล้วออกอีกทางนึงได้อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะมีความแบบดูแลยากนิดนึงนะคะแต่ว่า security ของแบรนด์เองอะตอนนั้นอะไม่มีแต่ว่าตัวช็อปอะมันก็จะเป็นลักษณะของแบบช็อปมันไม่ได้ใหญ่มากหรอกมันเป็นช็อปแบบไซส์ประมาณแบบห้องคอนโด สตูดิโออะไรเงี้ยเล็กๆเลยนะคะทำให้แบบพนักงานสองคนหรือสามคนอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะดูแลได้ทั่วถึงทั่วช็อปแล้วนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นก็คือมีพนักงานน้อยนะคะแล้วก็ตอนที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอ่ะตัวโมสอยู่ในช็อปแค่คนเดียวนะคะหนึ่งเลยคือตอนนั้นเป็นพนักงานใหม่ไม่มีประสบการณ์นะคะสองเลยก็คืออยู่คนเดียวด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะพักพอดีเนาะแล้วก็เพื่อนที่เป็นเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยเขาก็ไปทานข้าวกันมันก็ต้องมีคนหนึ่งที่เฝ้าช็อปใช่ไหมโอเคโมสก็รับหน้าที่เฝ้าช็อปนะตอนนั้นอะแล้วมันก็ไม่มีลูกค้าไงมันก็รู้สึกว่าเออโอเคสาขาในห้างคนมันน้อยอยู่แล้วแหละคนเข้ามาทีก็ทีละคนสองคนอะไรเงี้ยน่าจะควบคุมได้แล้วก็เลยทำให้ตอนนั้นอะมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำของโมสเดินเข้ามาในร้านแล้วแบบแล้วบังเอิญว่าลูกค้าประจำคนนี้เป็นคนที่แบบคุยเก่งคือเจอกันทีไรก็จะแบบคุยถามสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบคอยเล่าเรื่องให้ฟังอารมณ์เหมือนแบบเจอญาติแล้วญาติเล่าให้ฟังว่าเออไปไหนมาบ้างไปอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างจะมีอายุแล้วนะคะลูกค้าคนนี้เขาก็จะคุยเหมือนคุยกับลูกกับหลานอะไรเงี้ยบอกแล้วว่าเออไปไหนมาไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยชอบคอลเลกชันนี้อะไรเงี้ยปกติเราก็จะคุยกันค่อนข้างสนิทแล้วก็คุยกันนานอยู่แล้วเวลาที่โมสเจอลูกค้าคนนี้วันนั้นเนี่ยก็เป็นลูกค้าคนนี้เดินเข้ามาโมสก็ให้บริการปกติเพราะว่าตอนนั้นอะยังไม่มีใครในช็อปเลยนะคะก็มีโมสนะคะแล้วก็มีลูกค้าท่านนี้นะคะนั่งอยู่โมสก็เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรไปคุยไปนะคะสักพักหนึ่งนะคะมีคู่หนุ่มสาวเดินเข้ามาในช็อปนะคะโดยที่ช็อปอ่ะมันจะเป็น feel แบบห้องสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนโมสก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะแล้วมันก็จะมีตัวแถบกระเป๋าอะไรเงี้ยที่วางกระเป๋าวางโชว์อย่างเงี้ยแล้วก็มีคู่หนุ่มสาวเนี่ยเดินเข้ามาฝั่งนี้นะคะโมสหันหน้าเข้าหาเขาโมสเห็นแล้วแหละว่าเขาเดินเข้ามาแต่ยังไม่สามารถเข้าไป approach ได้นะคะคือไม่สามารถเข้าไปทักทายหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เนื่องจากว่าติดลูกค้าอยู่นะคะแต่ว่าสายตาเรามองแล้วแหละว่าเออมันมีบางอย่างผิดปกตินะคะเวลาที่เจอในช็อปเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเราจะรู้เลยว่าคนที่มีท่าทางที่อาจจะมีสิทธิ์ขโมยของได้เนี่ยเขาก็จะมีอะไรบางอย่างที่มันแบบสามารถมองเห็นได้คล้ายๆกันเช่นอาจจะใส่เสื้อตัวใหญ่ๆนะคะหรือว่าอาจจะถือกระเป๋าใบใหญ่ๆเพราะว่าส่วนใหญ่เคสที่จับได้เนี่ยก็จะแต่งกายประมาณนี้แหละใส่เสื้อตัวใหญ่ๆเพราะว่าต้องเอาของไปซ่อนนะคะหรือว่ามีกระเป๋าใบใหญ่ๆเพราะว่าจะได้หยิบแล้วก็เอาใส่กระเป๋าได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะโมสก็เห็นแล้วแหละว่าโอเคมีความน่าสงสัยมีความมีพิรุธอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าปกติแล้วลูกค้าถ้าเดินเข้ามาในร้านแบรนด์เนมเนี่ยเขาจะต้องมองหาเราก่อนนะคะหรือว่าให้เราทักทายหรืออะไรเงี้ยเขาจะรอให้เราไปทักทายแต่เนี้ยคือดูรู้เลยว่าเดินเข้ามาแล้วพยายามจะเลี่ยงสายตาพยายามจะแบบทำอะไรให้เราไม่มองอะไรเงี้ยเออโมสก็เลยคุยกับลูกค้าไปตอนนั้นแต่ว่าสายตาเนี่ยก็คือล็อกแรกล็อกแรกคือสองจิตสองใจจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยลูกค้าก็เลยบอกว่าเออโมสไปดูลูกค้าใหม่ก่อนก็ได้นะเดี๋ยวค่อยมาหาเขาก็ได้อะไรเงี้ยแต่โมสก็หันไปทักทายนะคะโมสก็ทักทายสองคนที่เดินเข้ามาว่าเออสวัสดีค่ะต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมคะเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวขอเดินดูก่อนอะไรเงี้ยเราก็อ๋อโอเคได้ค่ะแล้วก็กลับมาหาลูกค้าเรานะแล้วก็นั่งคุยยืนคุยไปสักพักนึงอะไรเงี้ยสองคนนั้นเขาก็ดูของดูอะไรไปใช่ไหมแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นพนักงานอ่ะเขาเลิกจากกินข้าวเข้ามาพอดีแบบเหมือนลูกค้าคนนั้นเดินออกไปแล้วเพื่อนก็เดินเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วโชคดีมากเป็นเรื่องที่แบบโชคดีที่สุดคือเพื่อนเดินเข้ามาแล้วเพื่อนเป็นคนที่ละเอียดทุกคน
Okay.
เพื่อนคนนี้เขาจะเป็นคนที่แบบเวลาเข้ามาเนี่ยเขาจะเช็คของจะอะไรตลอดเลยใช่ไหมพอเขาเข้ามาปุ๊บเขาก็มองเลยปลาดอะไรเงี้ยโมสกระเป๋าใบตรงนี้หายไปไหนเอาไปให้ลูกค้าดูหรือเปล่าโมสบอกว่าไม่ได้เอาไปให้ลูกค้าดูนะเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเราก็แบบอุ๊บคราวนี้รู้ตัวแล้วว่าของโดนขโมยนะคะสิ่งที่ทำก็คือเราก็จะไปเรียก security ก่อนนะคะแล้วก็แจ้งว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเขาก็จะวอนะคะแล้วเราก็บอกรูปพรรณสันฐานของลูกค้านู่นนี่นั่นเขาก็จะไปเปิดกล้องดูเสร็จทีเนี้ยยังโชคดีอีกที่เขายังไม่ได้ออกจากห้างไปแล้ว security เขาจับตัวได้ทันก็เลยมีการค้นตัวมีอะไรอย่างเงี้ยคือดูจากกล้องก็รู้แล้วแหละว่าเขาขโมยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จับตัวได้ที่สเปนนะคะพอเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะแบรนด์อะไรมันก็จะเป็นได้สองเคสก็คือส่งตำรวจนะคะกับจ่ายเงินนะคะถ้าจ่ายเงินก็คือโมสไม่แน่ใจว่าเขาต้องจ่ายเกินหรืออะไรยังไงนะอันนี้มันเป็นส่วนที่แบบผู้จัดการจะต้องเคลียร์แล้วอะไรเงี้ยของโมสเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเกิดได้ยังไงบ้างมันเกิดก็คือตอนที่โมสคุยกับลูกค้าอยู่ใช่ไหมแล้วก็คนที่เป็นแบบคู่หนุ่มสาวสองคนนั้นอะเดินเข้ามาที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขาก็ยืนด้วยกันคืออย่างเงี้ยสมมติว่าเนี้ยเป็นสองคนใช่ไหมอันนี้เป็นสองคนทีเนี้ยเขาเดินเข้ามาตึ๊ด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 เข้ามาเนี่ยตอนที่คุยกับโมสก็ไม่มีอะไรนะตอนช่วงที่เขาดูกระเป๋าอะเขาพยายามจะยืนแล้วก็ให้มันปิดมิดอย่างเงี้ยเพื่อที่โมสมองเข้ามาก็จะได้ไม่เห็นเพราะว่าสองคนมันยืนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันไม่มีช่องว่างให้ดูว่าเอ๊ะเขาจับอะไรเขาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อาศัยจังหวะช่วงนี้แหละหยิบกระเป๋าแล้วก็เก็บไว้ในแจ็คเก็ตแล้วก็เดินออกไปเลยคือทุกคนมันเกิดขึ้นไวมากจนแบบไวจนไม่รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะคือมันแบบฟุบฟุบฟุบเสร็จเลยอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาเป็นมืออาชีพอะเขาเป็น
Okay.
professional นะคะหลังจากนั้นอะเหตุการณ์นี้ทำให้โมสแบบจำจนวันตายเลยว่าโอเคตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นแค่ เอส เอ แล้วนะเราทำหน้าที่ทุกหน้าที่ถ้าตราบใดก็ตามรอบตัวเรามันไม่มีใครช่วยเราอะเราควรจะหาวิธีการอะไรสักอย่างเพื่อป้องกันทรัพย์สินของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของทางแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของลูกค้าที่คุยกับเราอยู่ด้วยนะเราจะต้องดูให้รอบกว่านั้นหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นโมสกลายเป็นคนแบบเหมือนคนขี้ระแวงไปเลยอะคือทุกอย่างที่ผ่านสายตาเราจะแบบสอดส่องตลอดเวลาว่าใครถืออะไรใครจับอะไรใครเอาชิ้นไหนมาวางไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยถ้าถามว่าในแง่ของการทำงานอ่ะมันดีขึ้นไหมโมสว่ามันดีขึ้นนะอย่างน้อยโมสสามารถมอบความปลอดภัยให้กับลูกค้าของโมสได้มากยิ่งขึ้นในตอนนั้นนะเราก็รู้สึกว่าโอเคอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเราโชคดีมากที่ตอนนั้นอ่ะกระเป๋ามันไม่ได้ถูกขโมยไปไม่งั้นมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้เยอะต้องไปโรงพักไปแจ้งตำรวจอะไรเงี้ยแล้วแบบมันจะกระทบไปถึงคนอื่นด้วยไงคือมันไม่ใช่แค่เราลำบากแต่คือหนึ่งเลยแบรนด์ลำบากสอง manager ต้องเสียเวลาไปโรงพักไปอะไรเงี้ยซึ่งมันจะกระทบชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออรอบนั้นอ่ะเป็นอะไรที่เราโชคดีมากที่มีเพื่อนดีแล้วเพื่อนแบบมองทันแล้วเรายังแบบได้กระเป๋าคืนมาอีกอะไรเงี้ยแล้วจากเรื่องนี้นะตัวโมสอะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างนะคะโมสรู้สึกว่าโมสได้เห็นการทำงานของโจรที่เขาเป็นมืออาชีพจริงๆอะว่ามันไม่ได้แบบเหมือนในละครที่แบบปุ๊บแล้วก็ทำเป็นหน้าตาลุกหลิกแล้วค่อยเดินออกไม่ใช่ในความเป็นจริงมันคือหนึ่ง สอง สามแล้วออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันไว มากเขาเป็น professional มากๆ แล้วโมสก็รู้สึกว่าโอเค ในความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้แหละ ครั้งหน้าโมสต้องเรียนรู้ที่จะระมัดระวังให้มากกว่านี้ ทั้งระมัดระวังในโซนของตัวเอง แล้วระมัดระวังในโซนของคนอื่นด้วยนะคะ ถ้ามันเป็นไปได้เราก็ควรจะทำนะแล้วเรื่องนี้ก็คือสอนให้โมสรู้ว่าอย่าไว้ใจคนมากเกินไป เพราะตอนนั้นอ่ะไม่เคยมีประสบการณ์แบบของถูกขโมยจากช็อปมาก่อน ตลอดระยะเวลาการทำงานมา เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จริงอ่ะมันมี เราคิดว่าแบบเฮ้ยใครมันจะขโมยอะไรอย่างเงี้ยคือประมาทด้วยแหละ หลังจากนั้นก็เลยทำให้ได้เรียนรู้ว่าโอเค อย่าประมาททุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ ไม่ว่ามันจะอยู่แบบภายใต้การดูแลของเราหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ พยายามควบคุมมันให้ได้มากที่สุดอะคือถ้ามันจะเกิดสุดท้ายแล้วอะเราบอกไม่ได้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ระวังไม่ให้มันเกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นอีก และนี่ก็เป็นสิ่งที่โมสได้เรียนรู้จากเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นการพัฒนาการทำงานของโมสไปด้วยในช่วงที่โมสเป็น เอส เอ ก็ถือว่าโมสเอามาเล่าสนุกสนุกละกันเนาะใครที่ชอบเรื่องราวแบบว่าเบื้องหลังเคาน์เตอร์ เอส เอ เนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยอยากให้โมสมาแชร์ให้ฟังอีกก็บอกกันได้นะคะคอมเมนต์มาบอกได้เลยว่าอยากให้โมสเล่าเรื่องอะไรอยากให้โมสแชร์เรื่องอะไรอีก แล้วก็ใครที่อยากจะเป็น เอส เอ นะคะมีความฝันอยากจะเป็น เอส เอ แบบโมสนะคะก็เชิญได้เลยค่ะที่เพจนี้นะคะเป็นเพจที่โมสสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็โมสจะแชร์เรื่องราวหรือว่าวิธีการสมัคร เอส เอ หรืออะไรเงี้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอส เอ โดยเฉพาะเลยที่เพจนี้นะคะ ทุกคนก็เข้าไปกดติดตามกันได้เลย วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย adios.